ลงแล้วเนี่ยอายุหกสิบผ่านหกสิบไปแล้วยังเป็นอสมได้อยู่หรือเปล่าและคนเก่าอ่ะล้านกว่าคนที่อายุเกินหกสิบไปแล้วจะทำยังไง
แจ้งข่าวด่วนคุณพ่อคุณแม่อสมทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดมีกระแสข่าวเกี่ยวกับพรบอสมออกมาว่าจะตัดสิทธิ์คนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปให้ออกจากอสมนะคะ เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลได้ผลักดันเกี่ยวกับพรบอสมออกมา แต่ยังไม่ได้ผ่านนะคะ การพิจารณาหรือลงมติจากสสสวหรือรัฐสภาใดๆนะคะ เป็นเพียงกระแสข่าวแต่หลายท่านก็กังวลใจว่ากลุ่มคนที่อายุ หกสิบ ปีเป็นอสมณปัจจุบันนี้หากพรบตัวนี้ผ่านแล้วจะถูกให้ออกจากอสมจริงหรือไม่ วันนี้เราหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปติดตามเพจคุณอนุวัตจัดให้ได้อัปเดตข่าวสารล่าสุดไว้
พี่ๆแล้วก็แม่ๆอสมหลายคนกำลังสับสนกันใหญ่แล้วนะครับเกี่ยวกับพรบอสมตกลงแล้วเนี่ยอายุหกสิบผ่านหกสิบไปแล้วยังเป็นอสมได้อยู่หรือเปล่าและคนเก่าอ่ะล้านกว่าคนที่อายุเกินหกสิบไปแล้วจะทำยังไง เอาหลายคนบอกอยากให้ผมทำคลิปจริงๆก็มีหลายคนทำคลิปแล้วนะครับแต่เอาอยากฟังจากผมผมก็ไปเช็คข้อมูลมาให้นะลองฟังดูนะครับอธิบายอย่างนี้นะครับพรบอสมเนี่ยผ่านความเห็นชอบในหลักการของคณะรัฐมนตรีแค่ผ่านครับมันต้องไปผ่านสสและผ่านสวก่อนซึ่งมันอีกยาวไกลครับ และพอไปฟังการพิจารณาของสสสวก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้อีกก็ได้นะครับมิฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับข้อดีก็คือเอาจากเดิมเนี่ยพรบอสมเนี่ยของเดิมมันคือแค่ระเบียบเองแต่ของใหม่คือมันเป็นกฎหมายกฎหมายก็คืออ่ะหนึ่งสวัสดิการก็จะดีขึ้นสำหรับพี่ๆแม่ๆอสมเนาะจะมีค่าป่วยการเป็น สองพัน บาทอันนี้คุยกับกระทรวงการคลังชัดเจนแล้วไม่มีปัญหา ต่อไปคือข้อสงสัยเพราะว่าในร่างเองเนี่ยสับสนกันมากเลยเรื่องของอสมต้องอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี คำว่า สิบแปดถึงหกสิบ ปีก็คือการสมัครแรกเข้าครับทุกคนเข้าใจว่าการสมัครแรกเข้านะว่าเป็นยังไงนะคือตอนที่คุณจะวันเนี้ยจะไปเป็นอสมยังไม่เคยเป็นมาก่อนนะและจะไปเป็นอายุของคุณเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ สิบแปดถึงหกสิบ ส่วนใครที่เป็นอสมไปแล้วและอายุเกินหกสิบไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรจ้าส่วนอสมจะพ้นสภาพเมื่อไหร่ หนึ่ง ตุยเย่ก็คือตายลาออกประเมินประสิทธิภาพไม่ผ่านหรือมีคำสั่งให้ออกนะครับ คำถามต่อไปแล้วพี่ๆแม่ๆอสมล้านกว่าคนที่เป็นไปก่อนหน้านี้แล้วจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าสภาไปแล้วเนี่ยมันจะมีเขียนเอาไว้เลยว่าคนที่เป็นไปแล้วไม่มีปัญหาครับ แต่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาสำหรับพี่ๆแม่ๆอสมก็คือว่าคุณสมบัติ ต้องไม่เป็นข้าราชการการเมืองท้องถิ่นเช่นเทศบาลเทศบาลซึ่งก็ต้องยอมรับนะพี่ๆแม่ๆอสมหรือพ่อๆอสมหลายๆคนก็สวมหมวกหลายใบหนึ่งในใบนั้นก็คือตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ เอาเหลือเรื่องนี้คงจะต้องไปผ่านสภาต้องไปดูว่าสภาเขาจะมีการแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญพรบอสมจะกำหนดมาตรฐานจริยธรรมอสมนะครับ มิฉะนั้นแล้วใครจะมาเป็นอสมต้องจิตอาสาจริงๆและบางคนก็บอกอีอสมบ้านฉันเนี่ยไม่เห็นทำงานเลยอ่ะมันก็มีคำถามแบบนี้นะอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่าดราม่ากันนะบางคนก็โอ้โหขยันขันแข็งมากแต่บางคนเนี่ยเป็นอสมแต่ไม่ได้ทำงานมิฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ มันจะมีการร้องเรียนอสม แล้วจะต้องมีการยื่นคำร้องให้กับนายทะเบียนแล้วก็จะให้จังหวัดเนี่ยเป็นคนถอดถอนอสมซึ่งมันจะมีลำดับขั้นตอนในการถอดถอนอสมนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเรื่องของจริยธรรมเองหรือการร้องเรียนอสมมันจะมีขึ้นด้วยนะครับ แล้วที่บ้านอสมเป็นไงขยันขันแข็งไหม แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆแม่ๆอสมนะครับเพราะว่า โควิดที่ผ่านมาเขาก็สร้างผลงานเยอะนะครับ